ส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่า AI อันนี้นะครับเรียกว่าเป็น AI เจ้าแรกๆที่ไม่ได้มีบริษัทที่ใหญ่ๆหนุนหลัง AI ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างของในเมืองจีนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไป่ตู้ทางอาลีบาบาหรือทางอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเรียกว่าต้องได้รับเงินสนับสนุนเป็นจำนวนมากนะครับในการที่จะวิจัยเรื่อง AI ทางด้านนี้นะครับแต่ว่าผู้ที่ก่อตั้งเจ้าตัว DeepSeek เนี่ยนะครับเป็น hedge fund ทำ hedge fund มาก่อนนะครับที่ชื่อว่า High Flyer เนี่ยแล้วออกมาทำด้านนี้นะครับความน่าสนใจของเขาคือว่าเขาใช้เงินลงทุนไม่ได้มากเลยแล้วสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ค่อนข้างเยอะอันนั้นเป็นประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 คือโมเดลนี้ยอมที่จะเปิดเผยออกมาเป็น Open Source นะครับเปิดเผยข้อมูลต่างๆแล้วก็สามารถเอาให้คนนำไปใช้ได้และไปทดลองว่ามันสามารถที่จะทำงานได้จริงแล้วสามารถที่จะมีต้นทุนที่ถูกได้และประเด็นสุดท้ายก็คือว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาเริ่มจากการที่ไม่ได้มีองค์ความรู้ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง AI มายาวนานมากๆเลยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เพิ่งตั้งเพียงได้ไม่กี่ปีเนี่ยอยู่ดีๆจากที่ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับผมคงเปรียบเทียบเหมือนกับ OpenAI เนี่ยอาจจะเป็นคนขับรถ Porsche อยู่บนถนนออโตบานขับด้วยความเร็วสูงมากๆเลยแล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยมองเห็นใครอยู่ในกระจกหลังเลยครับขับไปอยู่ดีๆเอ๊ะมีรถยนต์สัญชาติจีนเนี่ยนะครับอยู่ดีขับไล่ออกมาถึงแม้จะยังไม่ได้อยู่ใกล้นะครับแต่เห็นแล้วอยู่ในกระจกหลังเนี่ยมันเลยทำให้คนตื่นตระหนกตกใจกันพอสมควรเลยครับ